ธีรพัฒน์จากช่างมอนครับทั้งหมดสิบห้าคันด้วยกันครับ
เชิญนะฮะแล้วก็รถที่เข้าปอธรรมนูญ เออสมไก่จะปอมีลิฟแบนไหมไม่มีนะโอเค อ่ะขึ้นรับรางวัลเลยส่งตัวแทนได้ที่หนึ่งปอนธรรมนูญถ้านักแข่งไม่ไหวส่งตัวแทนได้นะ อ่าที่สองเนี่ยเสื้อเย็บเบอร์หกนี่เหี่ยวไม่รู้ว่าใครที่สาม ที่สองช่างแหม ที่สามเอิร์ธสดชื่นที่สี่อ้ำธนาวุฒิที่ห้าอิดซอยตันถ้านักแข่งขึ้นไม่ไหวไม่เป็นไรส่งตัวแทนขึ้นมา โอ้โหและรุ่นนี้ซุปเปอร์คัพคัดหน้า โอ้ยเอเอิร์ธเป็นไงไล่เหี่ยแหมไม่ทันนะโอ้เหี่ยแหมปิดชิบหายเลย อ้าว ใครโหถอดวะหากิจนะชุมสิริโอ้ รุ่นนี้ยังไม่มีเบิ้ลอะไรรุ่นนี้จะไปชิง holeshot จากแอลพายสตาร์ บังลมโอเพ่นเตรียมตัววาย วายบังลมโอเพ่นเตรียมตัว เตรียมตัวไม่ต้องรีบใจเย็นๆไม่มีแล้ว ถ้ากัปตันอยู่นะฝนไม่กล้าตกหรอกถึงตกก็หน่อยเดียว เพราะว่ามีตาเส้นด้วยมีผู้ช่วยเอกเนี่ยพญาแหลงตัวดีเลยเนี่ย
เออ
เออ ตาม่านจำไม่ได้อะที่ตาเหี่ยวไม่อยู่ในผู้ช่วยเอกให้ตาม่านไปภาคอยู่ข้างในนู้นนะ เออที่ตาม่านภาคกับตาจิ๋วนะเออ ผู้กระบินผู้กระบินเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเวลาออกตัวนะครับต้องต้องช่วยไปที่หน้าเขตด้านเหมือนเดิมนะครับ บังลมโอเพ่นนำรถเข้าเขตซ้ายครับบังลมโอเพ่น แต่ในรุ่นนี้ก็เป็นในรุ่นของฝีไม้ลายมือก็ยังดีกันอยู่ หลายคนนะครับ เป็นในรุ่นของซุปเปอร์คัพ บางคนก็นำบังลมเข้าไปบวกกันด้วย รุ่นท้ายๆนี่มีแต่มันๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะเจอบังลมโอเพ่นโอ้โห อัดฉีดกันน่าดูเลย แล้วก็จะต่อจากนั้นเป็นยางเดิมบริฟายเอนดูโรบังลมยางเดิม นะครับเหลือหลายรุ่นครับ ความสนุกสนานมอบให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณนักแข่งที่เดินทางใกล้ไกลสู่สนามสะพานเลือกแห่งนี้ นายเอ๋ก็บอกว่าขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ แหมก็เมื่อยล้ากันไป ยกรถจะไหวไหมเอ่ยไหวนะไหว เออ
ไปแล้วพีรพัฒน์บุญชูไปโดนเอาล้อหลังของไอ้เจ้าไฝทอร์นาโดเข้า เออธงเหลืองตีไว้ก่อนรถคาอยู่หัวโค้งนักแข่งจะได้ระวังเอกราชแต้มพงมาด้วยภูลสวัสดิ์ทีมครับ โอ้รถเยอะนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
พอได้พอได้
แล้วก็ยังไม่ฉายเจ้าเหน่งวีรพัฒน์ร่วมโพลี วันนี้ยังไม่ฉายครับหลังจากที่หยุดไปนานแล้วกันเนี่ยป้องเหน่งวีรพัฒน์